ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับกิจกรรมนะครับน้องไม่ใช่สอนรับกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือสอนรับของฟรีๆในกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะรับกันได้แบบทุกคนนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับนะครับเนาะแล้วก็มาบอกด้วยนะครับว่ากิจกรรมตัวไหนนะครับเป็นกิจกรรมถัดไปที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟไทยนะครับเนาะสาย เพจซูเปอร์ไก่สอบบริการขาย ไอ ดี เกมและรับซื้อ ไอ ดี เกมตอนนี้ขาดแคลนเป็นอย่างมากถ้าคนไหนอยากขาย ไอ ดี Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี แนะนำเลยเพจซูเปอร์ไก่สอบสามารถขายได้แล้วก็ซื้อได้ในเพจเดียวกันสะดวกสบายถ้าคนไหนอยากซื้ออยากสอบก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปนี้เลยฟรีจึงจะได้เตรียมตัวทันนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเรารู้ก่อนนะครับเนาะเราจะได้เปรียบเสมอนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วจะรู้นะครับว่าของฟรีอะไรนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในเรื่องของเพชรนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire นะครับแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถรับของฟรีได้จากพี่แล้วนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแต่อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เวลามาคอมเมนต์นะครับอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซด้วยนะครับเนาะพี่จะได้เข้าไปเช็คดูแล้วก็แจกเพชรให้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมใหม่นะครับเนาะหรือว่าอยากรู้กิจกรรมฟรีว่ามีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าสายฟรีจะได้รับอะไรนะครับแล้วก็กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามีบัตรเพชรนะครับเนาะแต่ไม่อยากไปสุ่มนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็คือใช้บัตรเพชรนะครับเนาะมาสลับเป็นซุดได้นะครับเนาะหรือว่ามาเป็นกล่องซุดแบบนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีจัดๆเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าต่อไปนี้นะครับเนาะเราจะได้ใช้บัตรเพชรนะครับเนาะมาแลกแบบนี้ได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะบัตรปืนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าขี้เกียจไปสุ่มนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับเนาะก็มี skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็ สามารถรับได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฟรีๆนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องปืนมาแจกให้ฟรีแบบนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็บัตรสร้างห้องมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทั้งหมดนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ของฟรียังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะคาตานะจะมาแจกให้ฟรีๆแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของคาตานะที่ต้องทำภารกิจแค่ ห้าพัน damage เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถรับคาตานะได้แบบฟรีๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin มอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะส่วนกิจกรรมนะครับน้องๆจะอยู่ด้านบนประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องเราก็จะมีโอกาสเข้าไทยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่รีวิวมาตอนนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะโคตรดีเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมถัดมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตใหม่นะครับเนาะก็คือกล่องปืนกล่องอะไรต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาวางขายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin เคียวนะครับเนาะหรือว่าคาตานะไฟนะครับเนาะจะมาวางขายแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาวางขายนะครับเนาะแล้วก็มีคาตานะนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะมาวางขายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมแจกละกันนะครับเนาะเพราะว่าถ้ามาวางขายแบบนี้นะครับเนาะพี่สามารถไปทำเป็นโค้ดได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับวงน้องก็น่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาในทางด้านของตู้เติมตัวนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้ก็มีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะหรือว่าชุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราได้ใช้เพชรซื้อนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะก็มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะมีเพชรนะครับก็คือสามารถมาซื้อแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะได้แบบถาวรเลยนะครับเนาะเราก็ไม่ได้เสียเวลาไปสุ่มด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าได้ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นท่าทางนะครับที่แบบว่าจะมาวางขายนะครับเนาะเราก็มีสูตรเยอะๆมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะที่แบบว่าลดราคาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็มาดูทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับวงน้องก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นชุดยากุซ่านะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะชุดใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าแต่ละชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็สุดมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของโทเค็นแดงนะครับเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ถ้าคนไหนมีโทเค็นแดงเยอะนะครับเนาะก็เตรียมแลกแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็สำหรับโทเค็นแดงนะครับเนาะพี่คิดว่าชุดใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาวางขายด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตครั้งใหม่นะครับเนาะขอแค่เรามีเพชรนะครับเราก็โหได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเพราะว่าชุดที่จะมาวางขายนะครับเนาะก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าคนที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเนาะถ้าเป็นสายเติมนะครับก็คือจะโหดภายในวันเดียวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าอัปเดตครั้งใหม่นะครับจะมีชุดนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดวางขายด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าวางขายนะครับเนาะสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดที่สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญนะครับเนาะก็เริ่มทยอยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเล็กน้อยนะครับเนาะก็ไม่ได้มีเยอะนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะนี่เลยครับก็เป็นทรงผมทรงใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสีขาวนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะสำหรับทรงผมนะครับที่แบบว่ามาวางขายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องสวยมากนะครับเนาะแต่ละทรงผมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราก็ของต่างๆนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญด้วยนะครับเนาะสังเกตเลยนะครับเนาะว่าแค่เรามีเหรียญนะครับเนาะเราก็สามารถซื้อชุดได้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดแน่นอนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ซีซั่นหน้านะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเรียกได้ว่าอัปเดตครั้งใหม่นะครับเนาะจะได้เห็นแน่นอนนะครับที่พี่รีวิวมานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะนันทยอยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยแน่นอนนะครับเนาะตั้งแต่ที่พี่รีวิวไปตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะไม่เชื่อก็รอติดตามได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่ามีแค่เพชรนะครับเนาะก็คือสามารถโหดได้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนสเก็ตบอร์ดก็มีวางขายแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของกระเป๋านะครับที่แบบว่ามีวางขายด้วยนะครับเนาะนี่เลยครับเนาะก็คือสามารถใช้เหรียญกอรยอซื้อได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสเก็ตบอร์ดเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกอรยอนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ skin รถด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกรอยอนะครับเนาะก็แค่บางอันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องส่วนอันนี้นะครับเนาะก็สามารถซื้อได้นะครับวงน้องด้วยเหรียญกรอยอก็มีนะครับเนาะแล้วก็ซื้อด้วยเพชรก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารีวิวให้ทุกคนได้รู้นะครับเนาะว่าจะมีกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ของอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคนติดตามนะครับเนาะครบสามแสนคนติดตามนะครับพี่จะมาแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับเนาะรหัส Blox Fruits หนึ่งอันนะครับเนาะแล้วก็รหัส Free Fire หนึ่งอันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย